ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพามารู้จักกับ 5 ชนิดต้นไม้ ที่ทนแดดตลอดทั้งปีค่ะ ปกติต้นไม้ที่อยู่ที่ร่มรำไร เวลาอากาศร้อน ถึงเวลาหน้าร้อน เราต้องฉีดน้ำเป็นละอองฝอย เพื่อไล่ความร้อน ให้ตลอดเวลานะคะ วันละ 2-3 ครั้ง ต้นไม้ก็จะมีใบที่สวยงามค่ะ แต่ก็มีต้นไม้ไม้ใบอีกหลายชนิดนะคะ ที่อากาศร้อนอย่างไรเขาก็อยู่ทนแดดทนร้อนอยู่อย่างนั้น และใบก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิม วันนี้ย่าย่าก็จะพาเพื่อนๆไปชมไม้เหล่านั้นนะคะ เรียกว่าไม้ทนแดดตลอดทั้งปีค่ะ ชนิดที่1นะคะ ต้นบอนดำ black magic ซึ่งเป็นไม้ที่ปลูกง่ายค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลามากนัก ชอบความชุ่มชื้น ปลูกได้ทั้งบนดินและในน้ำ เหมือนเราปลูกบัวนะคะ เมื่อเรานำไปปลูกที่ริมน้ำ ในพื้นที่ชื้นๆ เขาก็จะแตกไหล แตกหน่อมากมายค่ะ เราควรเลือกปลูกในพื้นที่มีแสงแดดส่องถึง แสงแดดจ้ามากๆ บอน black magic ใบจะเป็นสีม่วงอมดำ หรือเป็นสีดำชัดเจนค่ะ หากปลูกในที่ร่มเกินไปก็จะได้ใบเป็นสีเขียวนะคะชนิดที่2 ต้นโกสน ซึ่งเป็นไม้ชนิดพุ่ม มักนิยมปลูกลงกระถาง เพื่อจำกัดขนาดของพุ่มให้มีขนาดเล็ก หรือตามที่เราต้องการ หากปลูกลงดินก็จะจัดเป็นแถวเป็นแนว หรือทำเป็นรั้ว โบราณมีความเชื่อว่า ถ้าบ้านไหนปลูกโกสนไว้ในบ้าน หรือรอบรั้วบ้าน จะช่วยปกป้องคนในบ้านให้ปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข จึงนิยมปลูกกันไว้ที่บ้านตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนะคะ โกสนเป็นไม้กลางแจ้ง ชอบแดด สีสันของโกสนจะสวยงามได้ขึ้นอยู่กับการที่ได้รับแสงแดดที่พอเพียงนะคะ 3. ต้นวาสนา จัดเป็นไม้พุ่ม มีใบเดี่ยว เรียวยาวค่ะ ต้นวาสนา ปลูกง่าย เหมาะกับดินทุกสภาพนะคะ มีความทนทาน คนไทยนิยมปลูกต้นวาสนาไว้คู่บ้าน เป็นอันดับต้นๆของการเลือกต้นไม้ค่ะ วาสนาต้องการแสงแดดอ่อนรำไร จนถึงแสงแดดจัดหรือกลางแจ้งค่ะ หากเรานำวาสนามาปลูกบริเวณบ้าน ควรรดน้ำสัปดาห์ละ2 ครั้ง แต่หากไม่ได้รดน้ำเลย วาสนาก็จะทนอยู่ได้นะคะ 4. ต้นหมากผู้หมากเมียค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าทับทิมสยาม เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ลำต้นกลมเป็นลำต้นเดี่ยว หรืออาจจะแตกเป็นกอ เมื่อโตเต็มที่ก็จะมีเนื้อไม้นะคะ มีใบเดี่ยวออกเรียงเวียนสลับรอบต้นค่ะ ต้นหมากผู้หมากเมียเป็นพืชที่ปลูกง่ายเจริญเติบโตได้ทุกสภาพดินนะคะ ชอบดินร่วนซุย ความชื้นปานกลาง และแสงแดดปานกลาง ถึงแดดจัดก็อยู่ได้ค่ะ ลำดับสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ต้นเตยทอง ซึ่งเป็นไม้มงคล เรียกเงิน เรียกทอง มีความเชื่อว่าหากใครปลูกแล้วจะเก็บเงินเก่งขึ้น เก็บได้นาน เงินไม่รั่วไหลไปไหน ดีจังเลย เตยทองเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะ จึงควรจะปลูกในพื้นที่ที่มีแสงแดดจัด เพื่อช่วยในเรื่องการสังเคราะห์แสง ซึ่งพืชจะส่งลำเลียงอาหารไปเลี้ยงลำต้น และทำให้ใบมีสีสดใส รวมถึงจะมีการเพิ่มการขยายแตกกอได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย